สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงอีกแล้วนะครับ ISUZU ส.แสงมงคลอยุธยาครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องใบปัดน้ำฝนกันนะครับที่เราเคยคุยกันไว้ว่าใบปัดน้ำฝนของเราราคาไม่แพงนะครับนี่ใบปัดน้ำฝนของเราของแท้นะครับอันหนึ่ง200 กว่าบาทที่แนะนำให้เปลี่ยนก็เพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยอากาศมันร้อนแล้วก็ฝนตกชุกมากใบปัดน้ำฝนที่ดีจะทำให้ท่านขับขี่ปลอดภัยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีเปลี่ยนกันง่ายมากครับผมช่างครับเชิญครับช่างครับสวัสดีครับช่างโอ้นี่ช่างคนเดิมช่างเล่มาแล้วครับช่างเล่แนะนำวิธีการเปลี่ยนหนะครับ
ได้ครับ
ครับผมแกะอันเก่าเลย
ขั้นตอนแรกต้องแกะเพราะว่ามันมีแง่งตรงเนี้ย
มีแง่งอยู่นะโอเค
ครับแล้วเราก็ดึง
โอ้ง่ายมากเลยเนาะแค่ดึงนะครับ
ใช่
อันนี้เราจะใส่ของใหม่เข้าไปนะครับ เราแกะของใหม่นะครับโอเค ของเก่านะครับ มาผมถือให้
เวลาใส่แล้วก็เราก็ให้มันดูเรียบๆแบบนี้ครับ
นะครับ ให้เข้าล็อกนะ
ใช่ให้เขาเรา
ให้ดังกึก เนี่ยครับ
เรียบร้อย
ง่ายมากเลยครับเห็นไหมฮะ ดูสภาพนะครับระหว่างของใหม่กับของเก่า ของเก่าเนี่ยยางหมดอายุแล้วขาดหมดแล้วนะครับของใหม่นี่ยางสภาพดีพร้อมใช้งานเลยถามว่าทำไมเราต้องเปลี่ยนทุกปี ถ้ายางมันขาด มันจะทำให้เหล็กนะครับ ไปถูกระจก ทำให้กระจกเป็นรอยไม่คุ้มนะฮะกระจกบานเป็นหมื่นเฮียฮงแนะนำให้เปลี่ยนใบปัดทุกๆ1ปีนะครับเปลี่ยนง่ายครับแค่นี้เอง ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วทัศนวิสัยชัดเจนนะครับหรือลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อใบปัดน้ำฝนกับเฮียฮงนะครับติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านบนนี้นะครับ ไม่สะดวกเข้ามาเดี๋ยวเฮียฮงส่งพัสดุไปให้ถึงบ้านเลยนะครับ หรือถ้าได้รับพัสดุแล้วเปลี่ยนไม่เป็นโทรเข้ามาสอบถามได้เดี๋ยวแนะนำวิธีเปลี่ยนให้นะครับ ยังไงฝากช่องเฮียฮงด้วยนะครับสวัสดีครับ